5 อาหารชะลอผมหงอกลดผมร่วงค่ะ เมื่อคุณอายุขึ้นเลข 4 แล้วนะคะ สิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือเรื่องผมหงอกค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่กวนใจพวกเราทุกคนมากเลยนะคะ เพราะนอกจากเขาจะทำให้คุณรู้สึกโทรมค่ะ หน้าแก่ก่อนวัยแล้วนะคะ ยังลดความมั่นใจในตัวเองของเราไปอีกด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ปุ้ยมี 5 อาหารลดผมหงอกชะลอผมร่วงมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ Pui Fortyup Channel นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์กระดิ่งเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนเก่ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยค่ะ ผมหงอกเกิดจากการเสื่อมสภาพของเซลล์ผมค่ะ เม็ดสีเมลานินนะคะ ในเซลล์รากผมนะคะ ลดน้อยลงค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุให้ผมของคุณนะคะ เป็นสีขาวหยาบค่ะ แล้วก็ดูไม่สดใสเป็นประกายค่ะปกติแล้วผมหงอกของคนไทยนะคะ หรือว่าชาวเอเชียค่ะ จะเกิดขึ้นประมาณที่คุณอายุเกือบๆ 40 ค่ะ ถ้าคุณเกิดเร็วกว่านี้นะคะ ถือเป็นผมหงอกก่อนวัยค่ะ แล้วก็ทุกๆ 10 ปีนะ เขาจะเพิ่มปริมาณขึ้นประมาณ 10-20% ค่ะ ซึ่งการทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์กับเส้นผมค่ะ ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยชะลอให้ผมของคุณหงอกช้าลงค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ปุ้ยมี 5 อาหารทานแล้วผมหงอกช้านะคะ แล้วก็ชะลอผมร่วงมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ 1. ไข่ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าไข่อาหารพื้นบ้านง่ายๆถูกๆแบบนี้ค่ะ ที่มีประโยชน์กับเส้นผมของคุณมากค่ะ เนื่องจากเต็มไปด้วยโปรตีนค่ะกับไอโอดีนค่ะ จะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผมของคุณนะคะ ลดการหลุดร่วงค่ะ และทำให้หงอกช้าลงอีกด้วยค่ะ 2 ไขมันปลาค่ะ ไขมันดีนะคะ อย่างโอเมก้า 3 ในปลานะคะ จะช่วยบำรุงเส้นผมของคุณค่ะ ให้แข็งแรงค่ะ แล้วก็ลดหงอกลงด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังบำรุงสุขภาพของคุณป้องกันโรคต่างๆให้กับคุณอีกด้วยค่ะ 4 วิตามินดีค่ะ เช่นนมถั่วเหลือง ชีส ตับโยเกิร์ตนะคะ จะไปช่วยกระตุ้นนะคะรูขุมขนค่ะ ทำให้เกิดการงอกใหม่ของผมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผมคุณแข็งแรงด้วยค่ะ แล้วก็ลดการเกิดหงอกค่ะ 5 ค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ จะช่วยส่งเสริมการเติบโตของเส้นผมค่ะ ลดการหลุดร่วงของผมนะคะ แล้วก็ชะลอหงอกอีกด้วยค่ะ ทำให้เส้นผมของคุณแข็งแรงค่ะ หากเพื่อนๆนะคะกำลังมีปัญหาเรื่องผมหงอกนะคะ หรือว่าผมหลุดร่วงค่ะ ปุ้ยก็ขอแนะนำนะ ให้เพื่อนๆลองไปหา 5 สารอาหารนะคะ ที่ปุ้ยแนะนำมาค่ะ ที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องละเลยบางอย่างนะคะ ที่ไปกระตุ้นให้ผมหงอกเกิดขึ้นมากค่ะ เช่นความเครียดค่ะ อาจจะต้องหาวิธีการผ่อนคลายความเครียดค่ะ ซึ่งหาได้ตามคลิปของปุ้ยเนี่ยค่ะ ปุ้ยจะมีวิธีการทำให้คุณเครียดน้อยลงด้วยนะคะ เราก็พยายามละ การสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ดื่มเหล้าค่ะ เพราะเป็นการกระตุ้นทำให้ผมหงอกของคุณมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ สนใจเคล็ดลับความงามและสุขภาพสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวกนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์กระดิ่งเป็นเพื่อนกันกับปุ้ยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ปุ้ยลาก่อน สวัสดีค่ะ เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวก Pui Fortyup